สวัสดีครับพวกเราชาวศิริราชทุกท่านเรามาถึงเดือนที่ 11 ของปีพุทธศักราช 2563 และเดือนนี้ก็มีการผ่อนคลายกิจกรรมหลายๆอย่างถึงแม้เรายังอยู่ในช่วงวิกฤตโควิด -19 แต่หลายเรื่องที่เราทำโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมเพื่อสังคมเราดำเนินการมามากขึ้นเดือนนี้ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่จะเล่าสู่กันฟังนะครับในเดือนนี้ เรามีกิจกรรมที่เราจะคุยกัน ก่อนอื่นปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ 120 ปีของสมเด็จพระศรีนครินทร์เป็นปีที่ วันที่ 21 ตุลาคมนี้จะมีการ เผยแพร่จัดนิทรรศการในรูปแบบนิทรรศการออนไลน์เสมือนจริงออนไลน์ Virtual Exhibition นำทุกท่านเปิดประตูสู่โลกเสมือนจริงแบบ 3 มิติ สัมผัสกับการจำลองบรรยากาศแบบ 360 องศา เนื้อหาเกี่ยวข้องกับการเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 120 ปีวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทรบรมราชชนนี มีรายละเอียดต่างๆน่าสนใจมากนะครับอยากเชิญชวนให้เราลองเข้ามาดู ถัดจากนั้นการเยี่ยมสำรวจภายในปี 2564 นะครับเรากำลังจะเข้าสู่ช่วงการเยี่ยมสำรวจขอให้ทุกคนเตรียมตัวนะครับการเยี่ยมสำรวจจริงจะเกิดขึ้นในปีหน้า ในเดือนนี้มีกิจกรรมของชมรมพุทธธรรมศิริราชงานคุณธรรมจริยธรรม ของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นี่เป็นนโยบายของคณะ ที่มุ่งหวังอยากให้คนในคณะ เข้ารับการพัฒนา ยกระดับจิตใจ เป็นการ เชิญชวนบุคลากรทั้งภายในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลคณะพยาบาลศาสตร์คณะเทคนิคการแพทย์กับกายภาพคณะกายภาพบำบัด การจัดการฝึกอบรมปฏิบัติธรรมศิริราชที่อาคาร ของศูนย์พัฒนาจิตเพื่อให้เกิดปัญญาและสันติสุขที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม จัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 36 แล้วระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน รับจำกัดเพียงแค่ 50 ท่านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายตอนนี้ก็เปิดรับสมัครแล้วจากวันนี้ไปถึงวันที่ 20 ตุลาคม สมัครก่อนได้ก่อนแล้วก็ไม่ถือเป็นวันลาถ้าสนใจรีบมาสมัครนะครับอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสไปสัมผัสสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดี ทางด้านวิชาการเองภาควิชากุมารเวชศาสตร์ก็ได้มีการจัด Clinical Pearls in Pediatrics นะมีการจัดประชุมวิชาการ วันระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายน ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางด้านบุคลากรทางด้านสุขภาพอันนี้เป็นภาควิชาการในบุคลากรด้านสุขภาพใครที่สนใจก็เข้าไปฟังมีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องจริงๆนะครับ การประชุมวิชาการของคณะปีนี้อย่างที่เราทราบเราจัดเป็นลักษณะของ webinar ก็ทั้งหมดมี 13+1 ครั้ง ครั้งนี้ก็มีการจัดเป็นเรื่องที่ 5 แล้ว ครั้งนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วยที่หัวใจวายอันเนื่องจากเป็นโรคของหลอดเลือดโคโรนารีในผู้สูงอายุ ติดตามชมนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ เป็นลักษณะของออนไลน์ ถัดไปก็จะเป็นเรื่อง ของศูนย์รับบริจาคเลือดแห่งใหม่ สวยงามมากนะครับที่อาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษาที่ชั้น 3 ศูนย์รับบริจาคเลือดแห่งใหม่ตอนนี้ก็เปิดบริการทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการตั้งแต่ 8:30 นจนกระทั่ง ถึง 16.30 น.นะครับ ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยการบริจาคเลือดนั้นทาง เวชศาสตร์การธนาคารเลือดจะมีการแยกองค์ประกอบของเลือดออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ทั้งบริจาคเพื่อเป็นเม็ดเลือดเองเพื่อเป็นเกล็ดเลือดแล้วก็เพื่อเป็นพลาสมานั่นหมายความว่าท่านบริจาค1ครั้งองค์ประกอบที่อยู่ในเลือดที่ท่านบริจาคสามารถไปช่วยได้ถึง3ชีวิต นั่นก็เป็นกุศลที่กุศลในการช่วยชีวิตเป็นกุศลที่อยากจะชวนมาช่วยกันนะครับ กิจกรรมต่อไปเป็นเรื่องของ วัคซีนผู้สูงวัยมารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชในเรื่องวัคซีนก็อยากเชิญชวน ตอนนี้กำลังมีการพูดถึงกันเยอะเรื่องการฉีดวัคซีน ทั้งวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนอื่นๆสำคัญคือผู้สูงวัยควรจะฉีดวัคซีนอะไรอย่างไรบ้างเรามาปรึกษาที่หน่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรคที่ตึกผู้ป่วยนอกชั้น 4 ห้อง 433 เราเปิดบริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ระหว่าง 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที บุคลากรศิริราชเองหรือมีคนที่รู้จักเชิญชวนให้เข้ามาติดต่อนะครับเพราะเผื่อจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้าไปด้วย พิพิธภัณฑ์ ในช่วงนี้ก็จะมีตั้งแต่ตอนนี้ไปถึง 30 ธันวาคมเพื่อเป็นการส่งเสริมพิพิธภัณฑ์แล้วก็ปีนี้พิพิธภัณฑ์ของศิริราชได้รับรางวัลพิพิธภัณฑ์ดีเด่นด้วยก็เป็นการเชิญชวนแนวทางคือตั๋วเดียวเที่ยวทั่วพิพิธภัณฑ์ศิริราชคือตั๋ว1ใบสามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆของภายในศิริราช แล้วก็ อยากเชิญชวนเวลาเข้าไปก็รักษาระยะห่างทางสังคมไว้ด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของ drive thru การเจาะเลือดเปิดบริการแล้วดีมากผมได้มีโอกาสไปลองดูกระบวนการต่างๆแล้วก็จะลดความแออัดของคนไข้ที่จะมาเจาะเลือดในโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็สะดวกจริงๆจะมีการพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีกแต่ตอนนี้ท่านใดที่รู้จักกับคนไข้ที่ไม่ได้มาตรวจรักษาในวันนั้นแต่ต้องมาเจาะเลือดก่อนล่วงหน้าแนะนำให้ใช้บริการ drive thru นี้นะครับรายละเอียดต่างๆติดต่อทางสอบถามทางโรงพยาบาลได้แต่จุดบริการเจาะเลือดแบบ drive thru นี้เกิดขึ้นที่บริเวณของภัตตาคารเจ้าพระยาเดิมนั่นแหละครับที่เราเรียกกันว่าพื้นที่10 ไร่นั้น สนใจลองมารับบริการในส่วนตรงนี้นะครับ เดือนนี้มี มีบุคคลที่เราควรจะร่วมกันแสดงความยินดีหลายท่านทีเดียว ทั้งไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ก็ดีแล้วก็บุคลากรที่ไม่ใช่สายอาจารย์ เริ่มต้นท่านแรกก็คืออดีตคณบดีของศิริราชแล้วแหละที่ปัจจุบันเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลคือศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยธร ซึ่งได้รับพระราชทานรางวัลชัยนาทนเรนทรประจำปีพุทธศักราช 2562 ในฐานะนักการสาธารณสุขดีเด่น ประเภทบริหารได้รับรางวัลได้รับพระราชทานรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว ปีนี้เหมือนกันอดีตคณบดีของศิริราชอีกท่านหนึ่งคือศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติคุณนายแพทย์ธีรวัฒน์กุลธนันท์ได้รับพระราชทานปริญญาแพทยศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีพุทธศักราช 2562 ได้รับเข้ารับพระราชทานรางวัลเข้ารับพระราชทาน ปริญญาจากองค์สมเด็จพระเทพ อีกท่านหนึ่งก็คืออาจารย์นายแพทย์ชนินทร์ล่ำซำรับพระราชทานรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีพุทธศักราช 2562 ก็มาจากภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกทั้งคู่นะครับ อาจารย์นายแพทย์เอกรินทร์ภูมิพิเชษฐ์รับพระราชทานรางวัลมหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกัน เข้ารับพระราชทานรางวัลจากองค์สมเด็จพระเทพจากการ เป็นอาจารย์ดีเด่นของคณะนี่นะครับ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณรุมนเด่นทรัพย์สุนทรได้รับรางวัล The Best Oral Presentation Award ในการประชุม นำเสนอผลงาน Prevalence of and Factor Associated with Thiamine Deficiency in Children with Heart Disease Receiving Diuretics อันนี้เป็นการประชุมการโภชนาการแห่งชาติครั้งที่ 14 ก็รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ น่าสนใจเพราะต้องมีผลงานดีจริงๆแต่รางวัลนี้นะครับ อีกท่านหนึ่งคราวนี้ไม่ใช่อาจารย์ละก็คือคุณประสบโชคอยู่สำราญหัวหน้าหน่วยวินัยและนิติการได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติเพชรกนก ก็เป็นรางวัลซึ่งผมเข้าใจว่าในศิริราชเรายังไม่มีนิติกรที่รับรางวัลนี้ก็แสดงความยินดีด้วย โดย มีคุณสุวัฒน์ ลิมปตพันลบเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับ ในเดือนนี้จะมีการทำ Open House แนะนำหลักสูตรต่างๆของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาในวันที่ 14 พฤศจิกายน ท่านใดมีคนที่รู้จักสนใจอยากจะส่งลูกหลานมาเรียนในศิริราชเชิญชวนนะครับ เอาละเรื่องดีๆข้อคิดดีๆจากคณะบดีในครั้งนี้มีเรื่องที่อยากจะชวนและผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญของประเทศไทยเหมือนกัน หลายๆ ครั้งเวลาเราเจอใครบางคนที่ทำอะไรบางอย่างไม่ดีกับเรา เราไม่พอใจเขาเนี่ย บ่อยครั้งบางทีเราเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้ในจิตใจของเรา และบางทีเก็บไว้มันก็สะสมไปเรื่อยๆ นอกจากความไม่พอใจแล้วบางทีเก็บไปเก็บมาคิดไปคิดมากลายเป็นโกรธคิดไปคิดมาขยายวงต่อกลายเป็นเกลียดแล้วพอกลายเป็นเกลียดแล้วนึกออกนะครับว่าบางทีคนคนหนึ่งทำไม่ดีกับเราแม้แต่เพียงครั้งเดียวแต่เราไม่วางเรื่องเหล่านั้น ผันจากความไม่พอใจเป็นความโกรธและเป็นความเกลียดสุดท้ายเวลาเจอกันก็ไม่สบายใจกันเวลาเจอกันก็ไม่อยากเจอ เวลาทำงานด้วยกันก็ไม่ทำงานด้วยกันเพราะว่าไม่ชอบกันอยู่จะเห็นว่ามีผลกระทบเยอะมากทั้งในแง่จิตใจของเราเองและในแง่ของการทำงานร่วมกัน ผมอยากชวนให้คนศิริราชเข้าใจความหมายของการว่าการให้อภัย การให้อภัยเนี่ยเป็นทานอย่างหนึ่งซึ่งสูงส่งมากนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้ทานนี้ไปมันเป็นการให้ที่แท้จริงให้ทั้งตัวเขาและให้ทั้งตัวเรา ถ้าเรารู้จักอภัยคนที่ทำไม่ดีกับเรา อภัยโดยที่เขาไม่ต้องขอโทษเราเราก็อภัยให้แล้วเนี่ยมันเหมือนหนึ่งเป็นการมอบของขวัญให้กับคนคนนั้นแต่ขณะเดียวกันทันทีที่เรายกเรื่องนี้ออกจากจิตใจของเรามันเป็นการให้ของขวัญกับตัวเราเองคือเราจะจิตใจสงบลงเจอเขาเราก็ไม่รู้สึกโกรธไม่รู้สึกเกลียดอะไรกับเขาอีก ฝากข้อคิดสุดท้ายไว้นะครับว่าการให้อภัยเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนอดีตไม่ได้เพราะการกระทำที่ทำให้เราโกรธหรือไม่พอใจเมื่อเกิดขึ้นไปแล้วแต่การให้อภัยมันเปลี่ยนอนาคตได้เพียงแค่เราวางเรื่องเหล่านั้นลงเราก็กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับมามีสัมพันธภาพที่ดีขึ้นกับคนที่ครั้งหนึ่งอาจจะเคยทำสิ่งดีๆให้กับเราสิ่งที่ไม่ดีให้กับเราไว้ เชิญชวนพวกเราทุกท่านนะครับ ก่อนจะไปสิ้นสุดถึงเดือนสุดท้ายของปีนี้มันให้อภัยคนไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครและท่านจะเข้าใจความสุขของชีวิตที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านห่างไกลจากโควิด -19 ครับ